วิธีสังเกตคนที่มีความสุข วิธีสังเกตคนที่มีความสุขนะครับ หรือลองสังเกตตัวเองดูก็ได้ หรือสังเกตคนที่อยู่รอบข้างดูก็ได้ คนที่มีความสุขนะครับ ข้อแรกเลยเขาจะไม่ชอบยุ่งเรื่องของคนอื่น เราเป็นยังไงบ้างครับ อันนินทากาเลเหมือนเทน้ำ มันเป็นเรื่องปกตินะครับ บางครั้งบางคราวก็มีเผลอไผลกันไปบ้างนะครับ บางครั้งบางคราวก็มีไหลไปกับเพื่อนบ้าง มันเป็นเรื่องปกติเนาะนะครับ แต่ลองคิดดูดีๆนะครับว่าถ้าเราไปยุ่งเรื่องของคนอื่นแล้วเนี่ย เราจะมีความสุขไหม มันมีความสุขจริงไหมนะอาจจะสนุกปาก อาจจะมันปากก็จริง แต่ว่าลองย้อนกลับมาดูลึกๆเนี่ย เรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เราได้พูดออกไป ได้ไปวุ่นวายกับชีวิตของคนอื่นเขา ข้อที่สอง เขาจะไม่พูดจาให้ร้ายคนอื่น คนอื่นเนี่ยเขาจะดีเขาจะร้าย ก็เป็นเรื่องของเขานะครับ ถ้าเขาดีแล้วเราไปพูดจาให้ร้ายเขาเนี่ย อันเนี้ยไม่ดีแน่นอน ไอ้คำพูดที่ไม่ดีหรือว่าการกระทำที่ไม่ดีเนี่ยมันจะย้อนกลับเข้ามาหาเราเอง หรือถ้าเขาไม่ดี แล้วเราไปพูดให้ร้ายเขาว่าเขาไม่ดี ถามว่าเราพูดผิดไหม เราก็พูดไม่ผิดหรอก เราก็พูดถูกหรอก แต่เราจำเป็นต้องพูดไหม ทุกวันนี้เรายังพูดให้ร้ายใครอยู่หรือเปล่า แม้กระทั่งตัวผมเองนะครับ บางครั้งก็มีเผลอไผลบ้าง บางครั้งก็มีไหลตามน้ำบ้าง เวลาคุยกัน พูดถึงคนอื่นพูดแล้วมันสนุกปากอะครับ แต่ลองมองย้อนกลับมาดูตัวเอง ว่าไอ้ที่เราพูดว่าคนอื่นไม่ดีอะ ตัวเราเนี่ยดีหรือยัง ข้อที่สองนะครับ ข้อที่สาม เขาจะรักและภูมิใจในตัวเอง ทุกวันนี้เรารักและภูมิใจในตัวเองมากแค่ไหนครับ แต่ละคนมีความภูมิใจไม่เหมือนกันเนาะ บางคนทำมาหากินด้วยลำแข้งของตัวเองได้ บางคนเลี้ยงครอบครัวได้ บางคนเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว บางคนเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว บางคนต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย เพื่อจะยืนหยัดชีวิตของตนเองและครอบครัวให้อยู่ได้ในสังคมนี้ แค่นี้ก็เป็นความภูมิใจในตัวเองแล้วครับ ความภูมิใจในตัวเองเป็นสิ่งที่เราต้องทำให้มันโดยสุจริตใจนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างทำโดยสุจริตกายวาจาใจ จะเกิดความภูมิใจในตัวเองแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำแล้วไม่สบายใจ เป็นทุจริตกายวาจาใจ ภาษาพระท่านเรียกเป็นกุศลหรืออกุศล อันไหนที่เป็นอกุศล อันนั้นไม่มีความภูมิใจเกิดขึ้นหรอกครับ อันไหนที่เป็นความดี อันไหนที่เป็นกุศล อันนั้นความภูมิใจเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ข้อสี่เขาจะไม่ตัดสินใครและพร้อมที่จะเข้าใจผู้อื่น เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตัดสินใครนะครับ ว่าคนนั้นเป็นอย่างไร คนนี้เป็นอย่างไร ทุกคนมีกรรมมีวาระต่างกัน ทุกคนมีอดีตที่ต่างกัน ให้มองณปัจจุบันนะครับว่าคนคนนั้นเป็นยังไง เขาเป็นคนดีไหม หรือเป็นคนไม่ดี หรือแม้แต่เขาจะเป็นคนไม่ดี เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตัดสินเขา เหมือนเช่นเคย ย้อนกลับมาดูที่ตัวเรา เราดีหรือยัง คนที่ไม่ดีเรามองเปรียบเทียบกลับมาว่าเราจะไม่ทำไม่ดีเหมือนเขา ส่วนคนที่ดีก็นำเขามาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตนะครับ ข้อห้าเขาจะยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่น เวลาเราเห็นความสำเร็จของผู้อื่นเรารู้สึกไงครับ อิจฉาไหม ริษยาไหม หรือยินดีกับเขา มีอยู่สองแบบนะครับ เราเลือกที่จะอิจฉาเขา แล้วก็เก็บมาเป็นความทุกข์ใจของตนเอง หรือเราจะพลอยอนุโมทนาพลอยยินดีไปกับเขา แล้วนำความสำเร็จกับของเขาเนี่ยมาเป็นแบบอย่าง ในการดำเนินชีวิตหน้าที่การงานของเรานะคนที่ประสบความสำเร็จมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับ อีลอน มัสก์ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก อาลีบาบา ชื่ออะไรนะ คนจีนนะจำชื่อไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกเยอะแยะหลายคนมากมายเต็มไปหมด บุคคลเหล่านี้มีความสำเร็จในชีวิต เรื่องของหน้าที่การงานนะ เรื่องครอบครัวอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรามองความสำเร็จเขาแบบไหน หรือแม้กระทั่งคนที่อยู่รอบข้างตัวเราเนี่ย บางคนเรียนเก่ง บางคนได้เลื่อนตำแหน่ง บางคนได้ปรับเงินเดือน ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จ เราเลือกที่จะอิจฉาเขา แล้วทำให้ตัวเองทุกข์ใจ หรือเลือกที่จะยินดีกับเขา แล้วนำตัวอย่างที่ดีของเขามาปรับใช้ในชีวิตของเรา เขาจะให้กำลังใจมากกว่าซ้ำเติม เวลามีความผิดพลาดเกิดขึ้นเนี่ย เราให้กำลังใจคนอื่น หรือซ้ำเติมคนอื่นมากกว่ากันครับ ลองไปคิดดูดีๆว่าระหว่างที่เราให้กำลังใจเขาหรือว่าซ้ำเติมเขาเนี่ยอันไหนมันจะเป็นประโยชน์มากกว่ากัน บางครั้งบางทีไอ้คนเนี้ยเราไม่ชอบขี้หน้ามัน เออสมน้ำหน้ามึงกูจะซ้ำเติมมึง หรือเราเลือกที่จะเฉยๆไม่ซ้ำเติม ก็ยังดีกว่านะครับ หรือเราเลือกที่จะให้กำลังใจเขาไม่เป็นไรนะ ผิดพลาดแล้วนำข้อผิดพลาดมาปรับปรุงแก้ไขแล้วก็เริ่มใหม่ อันเนี้ยอยู่ที่เราเลือกเองนะครับ เขาจะมีรอยยิ้มเสมอ สังเกตคนที่อยู่รอบข้างเรานะครับ คนที่มีรอยยิ้มอยู่เสมอ เราไม่รู้หรอกในใจเขาคิดอะไร เขาอาจจะยิ้มกลบเกลื่อนก็ได้ แต่คนที่มีรอยยิ้มอยู่เสมอเนี่ยเขามีความสุขแน่นอน ถึงแม้ในใจเขาจะมีทุกข์บ้าง มันเป็นเรื่องปกติของปุถุชน คนที่มีใบหน้ายิ้มแย้มอยู่เสมอเนี่ย เป็นคนที่มีความสุขครับ ใครอยู่ใกล้ก็มีความสุขไปด้วย มันมีคนสองประเภทเนาะ ที่เราอยากจะเข้าใกล้ และก็ที่เราอยากจะออกห่าง คนที่เราอยากจะเข้าใกล้คือคนแบบไหนครับ คนที่ยิ้มแย้มอยู่เสมอใช่ไหม คนที่คุยแล้วด้วยไม่เครียด คนที่ไม่บ่น คนที่ไม่มองโลกในแง่ลบ คนที่มีทัศนคติที่ดี อันนี้คือคนที่เราอยากอยู่ใกล้ อยู่แล้วไม่เครียดอ่ะ อยู่แล้วรู้สึกมันโอเคอะนะครับ เขารู้จักให้อภัย เขารู้จักให้อภัย ไม่เป็นไรครับ อ๋อ เดี๋ยวแก้ไขใหม่ครับ ปรับปรุงใหม่นะ อ๋อ อันนี้ผิดไปแล้วใช่ไหม ไม่เป็นไร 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 แต่อย่าไม่เป็นไรบ่อยนะครับ นะ ต้องดูด้วยว่า คนที่มาทำกับเราอะทำดีหรือไม่ดียังไง ถ้าไม่เป็นไรบ่อยก็จะกลายเป็นว่าเราจะเป็นผู้ถูกกระทำอย่างเดียว บางครั้งบางคราวได้นะครับ เขาจะรู้จักให้อภัยเนาะ เขาเป็นผู้ให้ ให้อะไรครับ ให้ความดีกับผู้อื่นเนาะ ให้การกระทำที่ดีกับผู้อื่น ให้ความคิดที่ดีกับผู้อื่น ให้ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ให้วาจาที่ดีกับผู้อื่น พูดไพเราะ นอบน้อม ให้เกียรติผู้อื่นนะ ให้สิ่งของเครื่องใช้แก่ผู้อื่นบ้าง ตามกำลังตามศรัทธาของตัวเอง เขาเป็นผู้ให้นะครับ เขาไม่คาดหวังจากใคร ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน อันเนี้ยคือคนที่มีความสุขนะครับ เขาจะเรียบง่ายไม่ซับซ้อน สังเกตดูคนที่มีความสุขนะครับ เขาจะเรียบง่าย ใช้ชีวิตที่เรียบง่าย อะไรก็ได้ แต่ไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้แล้วจะเป็นโทษต่อตัวเขาเองนะครับ อะไรก็ได้ก็คืออะไรที่เขาสามารถที่จะดำเนินชีวิตไปได้นะ ไม่ซับซ้อน ไม่ยุ่งยาก ไม่วุ่นวาย อ๋อได้ครับพี่ อ๋อตามนั้นเลยพี่ อืม ไม่ซีเรียสพี่ จะมีคำพูดลักษณะนี้ออกจากปากเขาอยู่เสมอนะครับ คนที่มีความสุข เขาจะไม่ชอบยุ่งเรื่องของคนอื่น เขาจะไม่พูดจาให้ร้ายคนอื่น เขาจะรักและภูมิใจในตัวเอง เขาจะไม่ตัดสินใครและพร้อมที่จะเข้าใจผู้อื่น เขาจะยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่น เขาจะให้กำลังใจมากกว่าซ้ำเติม เขาจะมีรอยยิ้มอยู่เสมอ ใครอยู่ใกล้ก็มีความสุขไปด้วย เขาจะรู้จักให้อภัย เขาเป็นผู้ให้ เขาไม่คาดหวังจากใคร และสุดท้ายเขาเป็นคนที่เรียบง่ายไม่ซับซ้อน สวัสดีครับ